ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดี เล่มที่สาม ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่สิบสี่ พุทธวรรควรรณนา เรื่องที่ห้า ความอิ่มในกามไม่มี พระพุทธภาษิต ณกหาปณะวัตเสนะ ติติกาเมสุวิชติ อัปปสาทาทุกขากามา อิติวิญญายะปันทิโต อปิทิพเพสุกาเมสุ ระติงโสนาทิคัจฉติ ตัณหักขยรโตโหติ สัมมาสัมพุทธสาวโก คำแปล ความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะ กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก บัณฑิตรู้อย่างนี้แล้ว ไม่ยินดีแม้ในกามที่เป็นทิพย์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ยินดีในความสิ้นไปแห่งตัณหา อธิบายความ ความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะ ข้อความตอนนี้พระศาสดาตรัสเพราะทรงปรารภเรื่องพระเจ้ามันทาตุราช ผู้ทรงมั่งคั่งเหลือเกิน ครองสมบัติแห่งจักรพรรดิราชสามารถให้ฝนคือรัตนะเจ็ดประการ ตกลงมาได้ด้วยเพียงปรบมือ ครองราชสมบัติในมนุษยโลก แล้วไปครองสมบัติในเทวโลกอีกนานถึงสิบหกช่วงของท้าวสักกะ คือสิบหกรัชกาลของจอมเทพชั้นดาวดึงส์ เมื่อถึงเวลาสิ้นพระชนม์ก็ยังอยากอยู่ ยังไม่อาจทำความอยากให้เต็มบริบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า ความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มีเพราะฝนคือกหาปณะ ถ้าจะพูดกันด้วยภาษาสำนวนสมัยใหม่ก็คือ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ความหิวเงินของคนเป็นความหิวที่บำบัดเท่าไหร่ก็ไม่พอ ได้เท่านี้ก็อยากได้เท่านั้น พอได้เท่านั้นเข้าจริง พอหรือ อยากได้เท่าโน้นต่อไปอีก คนส่วนมากจึงหิวเงินอยู่เสมอ ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม บางคนจนเพราะไม่มีจริงๆ แต่บางคนและส่วนมากจนเพราะไม่พอ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ เมื่อยังจนเพราะไม่มีอยู่นั้นมีความต้องการว่า ถ้าได้เท่าคนโน้นคนนี้ในหมู่บ้านเดียวกันก็จะพอใจ แต่พอได้เข้าจริง ความทะเยอทะยานอยากก็วิ่งออกหน้าไปอีก อยากเป็นที่หนึ่งในหมู่บ้าน พอถึงเข้าจริงก็ไม่พออีก อยากเป็นที่หนึ่งในตำบล ในอำเภอ ในจังหวัด ในภาค ในประเทศ ตลอดจนถึงโลก การแข่งขันในกลุ่มชนมีทุกๆกลุ่ม ทั้งกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่ การที่ต้องแข่งขันกันว่าใครจะแน่กว่าใครนี่เอง เป็นเหตุให้ทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด แรงทิฏฐิมานะของมนุษย์เป็นกระแสที่ไหลเชี่ยวอยู่เสมอในจิตของเขา ผลักดันให้มนุษย์วิ่งไปโดยไม่ยอมหยุดในความทะยานอยาก เพียงแรงกามและแรงทิฏฐิก็มากอยู่แล้ว ยังแถมแรงกิเลสอื่นๆ เช่นความริษยา ความแข่งดีเป็นต้น บวกเข้ามาอีก ไม่ต้องสงสัยเลย มนุษย์ที่ห่างเหินพุทธธรรมไม่มีทางหยุดได้ มีแต่ช่วยใส่เชื้อให้ไฟความอยากโหมแรงยิ่งขึ้น ในการแข่งขันกันนั้นยังมีความลามกอื่นๆตามมาอีก เช่นการใส่ร้ายป้ายสี การยกตนข่มเขา การดูหมิ่นผู้อื่นที่ไม่สามารถเสมอตน ล้วนแต่เป็นกิเลสร้ายในสังคมทั้งนั้น ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่รู้จักจำกัดขอบเขตแห่งความต้องการของตน ตราบนั้นมนุษย์จะพบความสมบูรณ์พูนสุขไม่ได้เลย เขาจะมีแต่ความเร่าร้อนกระวนกระวายอยู่ตลอดกาล ยิ่งมีมากยิ่งอยากมาก กินเท่าไหร่ไม่รู้จักอิ่ม เงินนั้นถ้าให้เกียรติมันมากนัก ถึงกับยอมให้มันเป็นนาย เราจะลำบากมากเหลือเกิน เพราะมันเป็นนายที่โง่และทารุณ จะใช้เราอย่างโง่ๆ และใช้ให้ทำความชั่วได้มาก คนบางคนเว้นความชั่วบางอย่างได้เพราะจนอยู่ พอรวยเข้าก็ลืม เงินใช้มันอย่างทาสก็ไม่ได้ เพราะถ้าใช้มันมากเกินไป พอมันไปกันหมดเราก็เดือดร้อนเหมือนกัน จะให้ทำอย่างไร ก็ต้องใช้มันอย่างมิตรสหาย ใช้มันแต่พอดีพอดี เมื่อจำเป็นต้องบอกใช้ไหว้วาน มันก็จะเป็นมิตรสหายกับเราตลอดไป เงินไม่ชอบคนที่ดูถูกมัน และไม่ชอบคนที่ยกย่องเทิดทูนมันเกินไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีพอสมควรแล้วก็พอเสียบ้าง มีมากนักเหลือกินเหลือใช้มากเกินไป ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ทิ้งไว้ให้ลูกหลานที่เกียจคร้านถลุงเล่นหมดไปจนได้ ตนเองก็ไม่มีที่พึ่งในสัมปรายภพ อาจต้องตกนรก หรือไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรตหรืออสุรกาย ภูมิใดภูมิหนึ่งในอบายภูมิสี่ กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก กามในที่นี้หมายถึงกามคุณห้า คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ กล่าวอย่างสั้นคือการประกอบเมถุนกรรมของสัตว์ในกามาวจรภูมิ เพราะกามทั้งมวลไปสิ้นสุดลงที่เมถุนกรรม หรือการเสพกาม การบริโภคกาม การที่สัตว์โลกยังติดอยู่ในกามสุข อันมีรสอร่อยน้อย ก็เพราะพวกเขาไม่เคยเลยสักครั้งเดียวในชีวิต ที่จะได้รับสุขอื่นใดอันสูงกว่ากาม ประณีตกว่ากาม เหมือนกบในสระจ้อยไม่เคยเห็นน้ำในทะเลสาบ ในทะเลหลวง หรือในมหาสมุทร เหมือนเด็กยากจนที่วนอยู่ในหมู่บ้านของตัว ไม่เคยออกไปจากบ้านนั้น ไม่เคยเห็นคฤหาสน์หรือปราสาทราชวัง จึงสำคัญผิดว่าที่นี้เท่านั้นคือแดนแห่งบรมสุข กามสุขนั้นเป็นสุขชั้นต่ำที่สุดในบรรดาสุขสิบชั้น กามสุขหนึ่ง ฌานสุขแปด และนิพพานสุขหนึ่ง แต่เนื่องจากคนส่วนมากไม่เคยได้ลิ้มรสของฌานสุขและนิพพานสุขเลย จึงรู้แต่กามสุขและติดใจอยู่ในกามสุขนั้น เหมือนเด็กเลี้ยงโคที่ขี่แต่โคและดื่มแต่น้ำในหลุมเท้าโค หรือน้ำในสระที่ขุ่นคลักด้วยโคลนตม ไม่เคยได้ดื่มน้ำที่ใสสะอาด จึงไม่มีโอกาสเปรียบเทียบและดูเหมือนไม่อยากจะเปรียบเทียบ เพราะออกจะเชื่อเสียแล้วว่าไม่มีสุขใดยิ่งกว่ากามสุข คนบางพวกไม่ได้ทั้งสองอย่าง คือไม่ได้ทั้งกามสุขและเนกขัมมสุข ซึ่งเหนือชั้นกามสุขนั้น ทั้งนี้เพราะมัวลังเลไม่แน่ใจ จะเอากามสุขก็ไม่กล้า จะเอาเนกขัมมสุขก็ไม่มีความพยายามพอให้ถึง จึงเสียทั้งทางน้ำและทางบก มองจากทัศนะของพระอริยเจ้าท่านก็ว่า อนิจจาอัตถุวากามา พหุทุกขามหาวิสา อโยคุโลวสันตโต อัคคมูลาทุกขับพลา กามทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน มีทุกข์มาก มีพิษมาก ร้อนเหมือนก้อนเหล็ก มีความคับแค้นเป็นมูล มีทุกข์เป็นผล รวมความว่ากามนั้นมีความสุขเจืออยู่เพียงเล็กน้อย แต่ความทุกข์ที่ตามมานั้นมีมากนักพรรณนาไม่หมดสิ้น ความชอกช้ำระบมเพราะความผิดหวังในรัก ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ การประหัตประหารกันเพราะอาศัยกามเป็นเหตุ ภาระหนักในการต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกเมีย ความเจ็บป่วยบางอย่างอันเนื่องมาจากกาม เหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงพิษของกามทั้งสิ้น เพราะเหตุนี้กระมัง นักปราชญ์ท่านจึงพรรณนาโทษของกามไว้ว่า เหมือนหัวฝี เหมือนลูกศร เหมือนของที่ยืมเขามา เหมือนเนื้อที่ติดกระดูก เหมือนผลไม้มีพิษ บัณฑิตรู้อย่างนี้แล้วไม่ยินดีแม้ในกามที่เป็นทิพย์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยินดีในความสิ้นไปแห่งตัณหา เพราะความสิ้นตัณหาก็คือความแห้งไปแห่งกาม ตัณหานั้นมีสามประเภทคือ หนึ่ง กามตัณหา ความดิ้นรนหากาม สอง ภวตัณหา ความดิ้นรนหาความเป็น คืออยากเป็นนั่นเป็นนี่ อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และความติดในภพ พอใจในภพ อยากเกิดอีก สาม วิภวตัณหา ความระอิดระอา อยากผลักอารมณ์ และสิ่งที่มีแล้วเป็นแล้ว ท่านเรียกว่าอยากไม่เป็น เมื่อสิ้นตัณหาทั้งสามนี้แล้วก็เรียกว่าสิ้นเหตุแห่งทุกข์ เข้าถึงภาวะแห่งสุขอันไพบูลย์อันไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนความสุขเล็กน้อยในตัณหานั้นเป็นความสุขอันไม่ยั่งยืน เปลี่ยนเป็นทุกข์ได้เสมอ ท่านเรียกว่าวิปริณามทุกข์ พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เพราะปรารภภิกษุผู้อยากสึกรูปหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบภิกษุผู้ไม่ยินดีในการบวช ภิกษุรูปหนึ่งออกบวชด้วยศรัทธา อุปัชฌายะส่งไปเรียนอุเทศ อุเทศคือพระบาลีหรือพระพุทธพจน์ ในที่แห่งหนึ่ง ครั้งนั้นโรคเกิดขึ้นแก่โยมบิดาของท่าน โยมประสงค์จะเห็นพระผู้เป็นบุตร แต่ไม่อาจเห็นบุตรเพราะอยู่ไกล เขาบ่นเพ้อถึงบุตร เมื่อใกล้ตายได้สั่งบุตรผู้เป็นน้องชายของภิกษุนั้นไว้ว่า ให้มอบทรัพย์จำนวนหนึ่งร้อยกหาปณะให้แก่พระพี่ชายของเธอด้วย ดังนี้แล้วได้มอบทรัพย์หนึ่งร้อยกหาปณะไว้ให้แล้วตาย เมื่อภิกษุหนุ่มนั้นกลับมาน้องชายได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟังและถามว่าจะให้ทำอย่างไรกับทรัพย์หนึ่งร้อยกหาปณะ ภิกษุหนุ่มตอบว่าฉันไม่ต้องการกหาปณะนั้นเธอเก็บไว้เถิด ต่อมาไม่นานนักเขาคิดว่าประโยชน์อะไรด้วยการเที่ยวบิณฑบาตขออาหารจากบ้านคนอื่น เรามีทรัพย์อยู่ร้อยกหาปณะพออาศัยเลี้ยงชีพได้เราสึกดีกว่า เธอคิดดังนี้แล้วถูกความไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์บีบคั้นจึงสละกรรมฐานและการสาธยายอุเทศจนผ่ายผอมลงมาก พวกภิกษุและสามเณรเห็นแล้วสงสัยจึงถาม ท่านบอกว่ากระสันอยากสึก ภิกษุหนุ่มและสามเณรได้พาท่านไปหาพระอุปัชฌายะ พระอุปัชฌายะทราบแล้วได้พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่าทำไมจึงอยากสึก พระนั้นทูลตอบว่ามีทรัพย์อยู่ร้อยกหาปณะ อยากจะใช้ทรัพย์นั้นเลี้ยงชีพ พระศาสดาให้นำก้อนกรวดมาหนึ่งร้อยก้อน แทนกหาปณะหนึ่งร้อย แล้วให้แยกเป็นส่วนๆ สมมุติว่าส่วนนี้ห้าสิบ เพื่อการเลี้ยงชีพในขั้นแรกที่ยังทำมาหากินไม่ได้ ส่วนนี้ยี่สิบสี่ เพื่อซื้อโคสองตัว เท่านี้เพื่อซื้อพืช แอกไถ จอบเสียม และอุปกรณ์อื่น เมื่อนับอยู่อย่างนี้กหาปณะไม่พอ ยังขาดอีกมาก พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ กหาปณะของเธอมีน้อยนัก กหาปณะเพียงเท่านี้จะให้ความทะยานอยากในใจเต็มได้อย่างไร ดังนี้แล้วตรัสเล่าเรื่องพระเจ้ามันทาตุราชให้ภิกษุฟัง ดังที่ได้กล่าวมาบ้างแล้วข้างต้น และตรัสพระคาถาตามที่ยกไว้เบื้องต้นว่า ความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะ กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว เมื่อจบเทศนาภิกษุรูปนั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ